บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ สรุปแล้วนะคะพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ สรุปแล้วคือต้องลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ และข้อมูลตรงนี้ค่ะ ได้มีการถูกส่งให้กับทางธนาคารธกสเตรียมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังให้ดีค่ะ เงินไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และต้องยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ไม่เกิน ยี่สิบ กันยายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินและที่สำคัญตอนนี้นะคะ ในส่วนของแต่ละจังหวัดค่ะคุณผู้ชมเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะคะทยอยส่งรายชื่อให้กับทางธนาคารธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาแล้ว ไม่เกิน ยี่สิบ กันยายนนี้ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังให้ดีค่ะ รัฐบาลนะคะมีหนังสือด่วนที่สุดออกมา และให้ในส่วนของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทบทวนในเรื่องของการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตอบโจทย์ตรงจุดตรงใจในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีหรือไม่ และในส่วนของเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังค่ะ ตอนนี้นะคะในส่วนของธกสหรือว่าเกษตรอำเภอได้มีการทยอยส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกสแล้ว ส่วนการจ่ายเงินรอธกสเคาะวันโอนอีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการจ่ายเงินช่องทางในการโอนเงินนะคะ แล้วก็เช็คสถานะในการโอนเงิน วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะ สิ้นสุดการรอคอยค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ ในส่วนของหลายวันมานี้นะคะ คุณผู้ชมหลายคนจะรอติดตาม ในส่วนของการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ล่าสุดค่ะมีข่าวด่วนออกมาจากกรมการข้าวนะคะ ยืนยันในส่วนของมติครม.นี่แหละค่ะ ให้จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ แต่พี่น้องเกษตรกรชาวนาต้องลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ซึ่งในการดาวน์โหลดง่ายนิดเดียวค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับเงินได้ทันที อันนี้เป็นการยืนยันจากกรมการข้าวนะคะคุณผู้ชม และคาดว่าค่ะจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาไม่เกินวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ยันเพื่อผลประโยชน์ของเกษตรกรชาวนาที่ทางรัฐบาลจะนำไปเก็บข้อมูลในอนาคต และช่วยเหลือในลำดับต่อไปค่ะล่าสุดนะคะจากกรณีค่ะที่มีข่าวนะคะออกมาในเรื่องของการส่งหนังสือด่วนที่สุดค่ะคุณผู้ชม ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ ในเรื่องของโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือชาวนา หรือว่าเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปลังนี่แหละค่ะคุณผู้ชม ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งทั้งสองโครงการนี้จะต้องใช้งบประมาณในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องเกษตรกรชาวนาสูงถึง สี่หมื่นห้า ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทนะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นค่ะในส่วนของการดำเนินโครงการจะมี สาม ข้อด้วยกันที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาคือ หนึ่ง ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ พิจารณาถึงความเหมาะสม และความเป็นไปได้ในการกำหนดนะคะ ให้กับเกษตรกรน่ะที่มีการประกอบอาชีพนะคะ หรือว่าปลูกข้าวน่ะลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อให้ทางภาครัฐค่ะมีฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และสามารถนำไปใช้ในการติดตามในการจัดทำแผนปรับเปลี่ยนเพาะปลูกพืชของเกษตรกรให้เหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับศักยภาพในการเสริมสร้างในการดูแล ลดต้นทุนเพิ่มรายจ่ายเพิ่มรายได้ ลดต้นทุน ลดต้นทุนนะคะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ก็สิ้นสุดการรอคอยได้รับข้อสรุปออกมาแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวด่วนค่ะ ยืนยันนะคะ จากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมการข้าวค่ะคุณผู้ชม มติครม.ให้จ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไม่เกิน สิบ ไร่ ต้องยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ และจ่ายเงินไม่เกินวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ส่วนรายละเอียดเรื่องอื่นๆนะคะ ในการส่งข้อมูลเดี๋ยวเรามาตามค่ะค่ะ มีหนังสือด่วนที่สุดนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเป็นหนังสือจากสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเรื่องของโครงการสนับสนุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนาปรัง ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็โครงการนะคะในการสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่นะคะ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ซึ่งในหนังสือนั้นนะคะ ก็เป็นหนังสือด่วนที่สุดแล้วก็ข้อ สาม ค่ะ ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการกำหนดให้เกษตรกรลงทะเบียนประกอบอาชีพ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อให้รัฐบาลหรือว่าทางภาครัฐนะคะ มีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็และสามารถนำไปใช้ในการติดตาม แล้วก็จัดทำแผนในการปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกของเกษตรกรในอนาคตได้ค่ะ เพื่อลดต้นทุนในเรื่องของรายจ่ายเพิ่มผลผลิตแล้วก็เสริมสร้างรายได้อย่างยั่งยืนค่ะ ทั้งนี้นะคะ ก็ให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พิจารณาถึงความเหมาะสมค่ะคุณผู้ชม และเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ ในการประชุมบอร์ดธกสก็เตรียมความพร้อมที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา รอในส่วนของแผนการจ่ายเงินอีกครั้งหนึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ก็คือทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองขลุงนะคะ ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ ในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี กลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนี่แหละ และมีการโพสต์ผ่านทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองขลุงไว้อย่างชัดเจนนะคะว่าในการตัดข้อมูลส่งให้กับทางธนาคารธกสครั้งที่หนึ่งมีการส่งข้อมูลนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีการตัดทุกๆ สิบห้า วัน หลังจากนี้ค่ะ เมื่อมีการส่งข้อมูลแล้วรอธกสจ่ายเงินเท่านั้นนะคะ เหลือขั้นตอนในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา สามารถเช็คในการส่งข้อมูลได้ที่นะคะ เว็บไซต์ e farmer dot d o a e dot g o dot t h ค่ะ แล้วก็เช็คสถานะในการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะคะ gov transfer dot baac dot or dot th ค่ะ หรือจะเป็นธกสลิงก์จากเลขบัตรประจำตัวประชาชนในระบบก็ได้ และตรวจสอบผ่านบัญชีธนาคาร เอ ที เอ็ม หรือว่าบัญชีที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ได้ค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง หลายคนรอคอยการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ ในเดือนกันยายนนี้ค่ะข้อแผนการจ่ายเงินจะมาหรือไม่ แปดจุดห้า แสนครัวเรือน ก็ต้องติดตามนะคะคุณผู้ชมนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะ คลิปนี้นันลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ